สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะ บนโทรศัพท์ Android นะคะ ที่ถูกวิธีนะคะ ถอนการติดตั้งอย่างไรนะคะ ให้ความจำในเครื่องของเรานะคะ มีมีความจำเพิ่มขึ้น มีความจำเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะใช้วิธีการที่ผิดๆนะคะ ก็คือถอนการติดตั้งแอปนะคะ โดยคลิกที่หน้าจอแบบนี้นะคะแล้วก็ทำการถอนการติดตั้งเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำการถอนการติดตั้งแบบนี้นะคะ ความจำเครื่องของเรานะคะ ก็จะคงเดิม ก็คือไม่ลดลง เอ้ย ไม่เพิ่มขึ้นนะคะ แม้ว่าจะลบแอปไปหลายแอป แต่ว่าความจำเครื่องก็ไม่เพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะไปดูวิธีการถอนการติดตั้งที่ถูกวิธีนะคะ วันนี้นะคะ โทรศัพท์ที่ใช้ในการอสอนนะคะ จะเป็นโทรศัพท์ Android รุ่นหัวเว่ยนะคะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนมองหาการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ อ่ะไม่ใช่ มองหาการตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองค่ะ โอ๊ยคุณน้ำฝนกระเบอร์นะคะ มองแล้วก็เข้ามานะคะ ทุกคนให้เลื่อนหาคำว่าแอปค่ะ คุณครูน้ำฝนนะคะ ย้ำเสมอว่าระบบ Android อ่ะ หลายๆ หลายๆ เครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ในการเข้าการตั้งค่านะคะ แต่ว่าคำที่จะเหมือนกันก็คือคำว่าแอป ไม่ว่าจะเป็นรายการแอป อ่าเกี่ยวกับแอปนะคะ อันนี้ก็เป็นคำว่าแอปนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกคำว่าแอปอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ หลังจากนั้นให้ทุกคนเลื่อนหานะคะ เลื่อนหาแอปที่เราต้องการจะลบนะคะ อืม เดี๋ยวคุณคุณน้ำฝนหาก่อนเนาะทำไมมีความรู้สึกว่าตัวเองคิดแบบไม่รู้ว่าตัวเองจะลบแอปไหน <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แบบจะลบแอปนั้นก็เสียดายแอปนี้ยังไงอ่ะสมมติว่าเป็นอันนี้นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะทำการอถอนการติดตั้งนะคะ ทุกคนไปที่การใช้ข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ไปที่ที่เก็บข้อมูลค่ะทุกคนให้ทุกคนล้างแคชนะคะ พอล้างแคชเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนล้างข้อมูลค่ะ อ่า วิธีการนี้นะคะจะทำให้โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ มีความจำที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโทรศัพท์มือถือของเราก็จะเร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ จะช่วยเร่งความเร็วให้กับโทรศัพท์มือถือของเราด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราทำการลบแล้วนะคะ ลบพื้นที่จัดเก็บเรียบร้อยแล้ว ก็มาทำการถอนการติดตั้งตามปกติเลยนะคะ เขาก็จะถามว่าต้องการถอนการติดตั้งแอปนี้ไหมนะคะ ถ้าทุกคนต้องการก็กดคำว่าตกลง แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการก็กดคำว่ายกเลิกนะคะ ก็ทำการตกลงนะคะ ตอนนี้เขาได้ถอนการติดตั้งแอปไปแล้วนะคะ เมื่อกี้จะสังเกตว่ามีอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ให้ทุกคนนะคะไปลองปรับใช้ดูนะคะ ไปลองใช้ดูได้ไม่ได้ยังไงก็มาคุยกันนะคะ มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ความเร็วโทรศัพท์มือถือของเราเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ